บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของการตอบรับดุอาของเรา ซึ่งท่านนบีอิบราฮิม และนบีอิสมาอีล กล่าวดุอาว่า โอ้ผู้อภิบาลของเรา ขอได้โปรดตอบรับจากเรา ดุอาและการงานของเรา แท้จริงนั้นพระองค์เป็นผู้ได้ยินเสมอ ทรงรอบรู้เสมอ และโปรดรับการเตาบะห์ของเรา แท้จริงนั้นพระองค์เป็นผู้รับการเตาบะห์ตลอด ผู้ทรงเมตตาเสมอ ให้เราได้อ่านดุอาบทนี้ บ่อยๆ อ่านดุอาบทนี้ว่า ร็อบบะนาตะกับบัลมินนา อินนะกะอันตัสซามีอุลอาลีม วะตุบอะลัยนา อินนะกะอันตัสตัวาบุรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ ให้เราได้อ่านอ่านดุอาบทนี้ เพื่อขอให้อัลลอฮ์นั้นทรงตอบรับ จากเรา ซึ่งดุอานี้ และการงานของเรา ในการที่เราขอดุอาและการงานของเราทุกการงาน สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์